สวัสดีครับผม พบกับผมโปรตุเกสงานสวน มื้อนี้สิพามาพบกับพืชผักกินได้ เริ่มจากหน้าบ้านเฮานะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ เริ่มจากตะไคร้นะครับ ตะไคร้ใส่ต้มไก่ต้มปลาได้เบิดนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านนะครับเนาะ ก็มีใบผักตำลึงนะครับ นี่ หน้าบ้านมีฮอดนกฮอดอิหยังมากินนะครับ นำฮั้วนำฮาวกินได้หมดนะครับ ย่างเข้ามาข้างในนะครับ ข้างในก็จะมี นี่ครับ อีบุกนะครับ บุกหวานนะครับเนาะ ต่อมาก็คือผักกระถินนะครับ หรือว่าผักเกษตร กระถินณรงค์ กระถิน ผักกระถินนะครับ ผักเกษตร กินยอดนะครับ นี่ ตัวนี้ ไล่มาทางนี้นะครับ ก็จะมีกะเพรานะครับ อันนี้คือต้นน้อยเลี้ยดินนะครับ เลี้ยนำดินนำนี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ขมิ้นนะครับ เป็นยากินได้ครับ เอาไปใส่นึ่งปลานึ่งไก่ มีใบหูเสือนะครับ นี่ใบหูเสือ กินได้นะครับ ก็มีสมุนไพรนะครับ นี่ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ต่ำลงไปอีกนะครับ ฟ้าทะลายโจร สูงขึ้นมาอีกจักหน่อย ตัวนี้นะครับ ใบผักผงชูรสนะครับ <laughs> คิดบ่ออกครับ <laughs> ผงชูรสนะครับ <laughs> ว่าสิแบบเข้มๆแหน่จักหน่อยนะ ใบผงชูรส หรือว่าใบผัก ใบบักฮุ่งกินใบนะครับ บักฮุ่งกินใบ หรือผงชูรสนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นใบบักกูดนะครับ ใบบักกูด ต้นบักใหญ่บักเปเลยครับ ปู๊น บักกูดอีหยังคืองามคักแท้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นมะรุมนะครับ ภาษาไทยเอิ้นมะรุม ภาษาอีสานเฮาเอิ้นผักอีฮุมนะครับ ใบมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวสิเด็ดใบมาให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นใบน้อยๆจังซี่นะครับ เขาเอิ้นมะรุมนะครับนี่ มะรุมหรือผักอีฮุมบ้านเฮานะครับ อีสานเอิ้นผักอีฮุมนะครับ ต่อมาก็จะมีผักขี้เหล็กนะครับ นี่ อันนี้คือขี้เหล็กกินได้นะครับ ขี้เหล็กกินได้ นี่คือต้นผักขี้เหล็กนะครับ อยู่หน้าบ้านเลย ไปดูงามนะครับ ผักขี้เหล็ก ยอดเอเล่อยู่พู้นนะครับ ไว้แกงนะครับ แกงใส่หนังหมู หนังงัว ลงไปอีกนะครับ ก็สิเป็นกระชายนะครับ นี่กระชายครับ กระชายดำ กระชายขาว กระชายเหลืองก็ว่ากันไปนะครับ สิมีบักนาวนะครับ มีหน่วยมันเนาะ บักนาว นี่หน้าบ้านเลยนะครับ บักนาว ส่องเบิ่งกันหามีหน่วยมัน โอ้ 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 เจอหน่วยครับ นี่ นี่ บักนาวแป้นนะครับ บักนาวแป้น ลักมีหน่วยอยู่นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีมะโว้แล้วนะครับ บักนาว บักม่วงนะครับ นี่ บักม่วง <laughs> บักนาว บักม่วง สูงขึ้นไปเสียดฟ้าคือหมากลิ้นไหม้นะครับ เห็นบ่ เพกาหมากลิ้นไหม้ อันดอกกลางซางกิ่งซิงอยู่ถึงพู้นนะครับ หมากลิ้นไหม้หรือบักเพกานะครับ กินดอกกินหน่วยมันนะครับ มาเผามากี เป็นยาขมนะครับ บำรุงเลือด ข้างฮั้วเข้ามานี่ก็สิเป็นบักมี่นะครับ นี่ สูงตะงานขึ้นข้างๆ ฮั้วไปจั่งซั้นนะครับ หมากมี่นะครับ หน่วยน้อยๆ เขาเอิ้นหำบักมี่นะครับ <laughs> หน่วยน้อยๆ เขาก็เอิ้นหำนะครับ <laughs> คันเอิ้นใหญ่แล้วเขาก็เอิ้นบักหำนะครับ นี่บักมี่ <laughs> คันรวยแล้วเขาเอิ้นป๋าหำ <laughs> ว่ากันไป ตัดขำๆ นะครับ นี่บักมี่ ข้างฮั้วทางนี้ก็มีหมากข้าวเม่านะครับ นี่ หมากข้าวเม่าธรรมชาติ เกิดอยู่ข้างฮั้ว กินได้คือกันครับ ผักปังนะครับ เรี่ยไรขึ้นตามข้างฮั้ว กินได้คือกันครับ ผักปังกินดอกกินใบ กินยอด นี่เป็นพวงเป็นพวง เสียไปลวกนะครับ หมากเขียบนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหมากเขียบหนังนะครับ ตัวนี้ หน่วยมันมีนะครับ นี่หน่วยมันครับ ปลูกไว้แต่ปีมะโว้คือกันครับ อันที่เป็นเคียๆ นี่นะครับ แยกเบิ่งดีๆ นะครับ อันหนึ่งนี่ใบใหญ่ๆ สิคือเคียเขานะครับ กินบ่ได้นะครับ เคียเขา แต่ใบน้อยๆ แบบนี้นะครับ นี่ๆๆ เขาเอิ้นผักขิกนะครับ นี่เอามาลวกกับแจ่ว ดอกมันนี่ลวกแซ่บเป็นตาหน่ายนะครับ นี่แซ่บครับผม ต่อมานะครับ ผักอีลำนะครับ นี่เขาเอิ้นผักอีลำนะครับ เอามานึ่งแกล้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกนะครับ ยอดอ่อนมัน แซ่บเป็นตาหน่าย เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ นี่ต้นมัน ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ เอิ้นผักอีลำนะครับ หลังบ้านก็มีบักพริกอยู่ข้างโอ่งนะครับ นี่ เกิดเองนะครับ ตามธรรมชาติ มีตัวนี้นะครับ ข่านะครับ ข่าใหญ่ ข่าเหลือง บักฮุ่งนะครับ <laughs> เกิดขึ้นมาแบบงงๆ นะครับ คันมันใหญ่ก็ได้กินหน่วย นี่นะครับ ลองกองนะครับ นี่เป็นจั่งซี้นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยใดแล้ว บ่ทันได้เห็นหมากเห็นหน่วยจักเทื่ออยู่นะครับ ต้นมัน มีฮอดกล้วยนะครับ นี่กล้วยนะครับ เบิ่งหญ้าหมดใบ บ่งาม แต่ว่าอยู่ทุ่งนานี่งามนะครับ แต่ว่าแตกหน่อเสย ทูนนะครับ ตัวนี้ ใบแบบนี้นะครับ เป็นทูนนะครับ นี่ ถัดมาก็มีบักเขือแข้ง บักแข้งนะครับ บักแข้ง บ้านเฮาเอิ้นบักแข้ง ภาษาไทยเอิ้นมะเขือพวงนะครับ นี่มันเป็นจั่งซี้นะครับ บักเขือพวง ใส่แกงใส่อ่อมได้เบิดนะครับ ต้นมัน ต่อมาก็มีกอไผ่นะครับ หน่อไม้ นี่ครับ หน่อหวานนะครับ หน่อนี่ หน่อหวาน มาเบิ่งหน่อนะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นหน่ออีก นี่ครับ เห็นบ่ หน่อหวานนะครับ เห็นบ่ นี่ สางหลังเนี่ย เกิดปุ๊บ กินบ่ทันนะครับ หน่อหวาน ปวด สางหลังขึ้นไป ลงมาข้างหลังห้องน้ำก็จะมีผักอีเลิกนะครับ ผู้ใดบ่ฮู้จักแน่ครับ ผักอีเลิศ แม่นหมดนี่ครับ ผักอีเลิศ หลายคัก มีฮอดบักพร้าวเด้อครับ พุ้น กำลังสิใหญ่ เขาว่าบักพร้าว 3 ปีนี่ปลูกมาได้ 5-6 ปีแล้ว <laughs> เป็นจั่งซั้น มีฮอดหมากแอปเปิลยางเลยพุ้น แอปเปิลยางหน่วยเขียวๆ แหม สุกแล้วก็ยังเขียวอยู่ครับ เอิ้นแอปเปิลยางนะครับ ในแอปเปิลยางก็จะมีอิหยัง ยานางนะครับ นี่ ใบแบบนี้นะครับ เคยเห็นบ่ ใบยานาง เป็นเคียขึ้นนำต้นจั่งซี้นะครับ อันนี้อิหยังครับ บอระเพ็ดนะครับ นี่ ซุมขมๆ เอามาป้ายปากเด็กน้อยนะครับ เป็นยานะครับ นี่ครับ หัวมันหัวเผือกนะครับ อยู่ในดินนะครับ หัวมันหัวเผือก ข้างกันก็เป็นหวายนะครับ กินได้เบิดซุอย่าง เบิ่งไผ่กิมซุงครับ หน่อซากลากอยู่พุ้น กิมซุงนะครับ เป็นไงครับ พุ้นทางหลัง กินได้หมดซุอันซุอย่างนะครับ ได้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พืชผักข้างบ้านริมฮั้ว กินได้เบิดครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ